Labo Saturday Talk ค่ะทุกคนขออภัยใส่ทุกอย่างบนใบหน้าเพราะอะไรกันทั้งแดดกันทั้งฝุ่นกันทั้งแบบเชื้อไวรัสต่างๆ นานาโอ้ยหน้าฉันไม่ไหวแล้วจ้าสิวขึ้นไปหมดแล้วค่ะ วันนี้มินเลยอยากจะมาแชร์สักหน่อยค่ะกับตัวช่วยดีๆนะคะได้ช่วยเรื่องสิวนี่เองเรามาจบปัญหาสิวกันด้วยตัวนี้เลยค่ะ กับน้ำตบจบสิวคุมมันหรือว่า Hada Labo Blemish and Oil Control Hydrating Lotion เนี่ยค่ะ ขวดนี้นะคะไซส์ใหญ่กันเลยจ้า 170 ml ราคา 520 บาทนะคะ เขานะคะจะมาจบทุกปัญหาสิวช่วยควบคุมความมันอีกด้วยอ่ะใครที่แบบผิวผสม ผิวมันผิวเป็นสิวง่ายต้องฟังทางนี้ด่วนๆเลยค่ะทุกคน และอะไรซึมซาบง่าย ซึมซาบไวที่สุดสำหรับตัวนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้มินก็มีคู่น้ำตบที่แบบเฮ้ยเชื่อคนมีปัญหามากกว่าหนึ่งอย่างแน่เลย เป็นสิวแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยหน้าแห้งด้วยหรืออะไรแบบนี้มาฟังกันต่อกันเลยนะคะ วันนี้น้ำตบจบสิวคุมมันเป็นนางเอกค่ะทุกคน กันก่อนเลยค่ะ เราจะมาจบปัญหาวนลูปนะคะ ใครที่บอกว่าเป็นสิวแล้วก็เป็นรอยสิวเยอะเกินไปอีกค่ะ คู่นี้เลยค่ะกับคู่น้ำตบจบสิวคุมมันแล้วก็น้ำตบจบผิวหมองคล้ำค่ะ จะมาช่วยแบบว่าลดทั้งสิวรอยสิวเลยจ้ะ ใช้น้ำตบจบสิวคุมมันก่อนนะคะ เพราะบางเบากว่าก็ใช้น้ำตบจบผิวหมองคล้ำตามต่อกันเลยค่ะ ขวดนี้นะคะ 170 ml ราคา 580 บาทเท่านั้นค่ะทำให้ผิวหน้า bright กระจ่างใสรอยสิวมาเถอะตบตัวนี้เข้าไปนะคะ รอยสิวจางลงแน่นอนค่ะ แล้วใครที่บอกว่าไปเจอแดดมาโอ้ยหน้าหมองก็ใช้ตัวนี้ตามต่อได้เลยนะจ๊ะ ปัญหาวนลูปอันนี้ก็จะได้หมดไปค่ะ คู่แรกจบไปแล้วจ้ะ คู่ที่ 2 ใครที่บอกว่าอ๋อเป็นสิวปวดหัวมากเลย แล้วก็แบบไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาทาสิวหรือว่าให้ทานยาเนี่ยนะคะ ผิวหน้าแห้งหนักกว่าเดิมให้ตัวนี้ช่วยเลยค่ะน้ำตบจบสิวคุมมันแล้วก็น้ำตบจบผิวแห้งของเรานี่เองค่ะ ใช้น้ำตบจบสิวคุมมันก่อนเพราะบางเบากว่านะจ๊ะแล้วก็ใช้น้ำตบจบผิวแห้งตามต่อกันได้เลยค่ะ น้ำตบจบผิวแห้งตรงนี้นะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาชุ่มชื่นทุกชั้นผิวนะแล้วก็เสริมสร้าง skin barrier ทำให้ผิวแข็งแรง ไม่แห้งไม่เป็นขุยหน้าไม่ลอกอีกต่อไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ให้คู่น้ำตบจบสิวจบผิวแห้งกันเลยนะคะ คู่นี้นะคู่ไปดีกว่าทุกคน เฮ้ย เราจะเป็นทั้งสิวแล้วก็ริ้วรอยไม่ได้นะคะ ใครที่เป็นสิวริ้วรอยต้องฟังทางนี้เลยค่ะ กับคู่น้ำตบจบสิวคุมมันแล้วก็จบผิวแก่นี่เองค่ะ ใช้เจ้าน้ำตบจบสิวคุมมันก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีความบางเบากว่านะคะ ทุกคน ตบตัวลงบนผิวหน้าลงไปเลยค่ะปลอบประโลมผิวนะคะ ช่วยทำให้สิวเนี่ยแห้งแล้วก็ยุบไวนี่เองค่ะ ตัวต่อไปที่ใช้คือน้ำตบจบผิวแก่จากขวดนี้นะคะ 620 บาทในขนาด 170 ml ค่ะ ใช้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าทำให้ผิวเนี่ยแบบว่า เฮ้ย กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เต่งตึงนะคะ ริ้วรอยเยอะๆเนี่ยก็ตบๆลงไปเลยค่ะ เพราะว่าริ้วรอยมันจะมีไม่ได้นะคะ ใครที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยริ้วรอยกำลังมาหรือมีริ้วรอยแล้วก็ให้น้ำตบจบผิวแก่นะคะ ช่วยกันไปเลยจ้า คนคะแต่ก่อนที่จะหยุดยาวแพ็คกระเป๋าหนีเที่ยวกันเนี่ยมินก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากจ้าจาก Eve and Boy ค่ะ สินค้า Hada Labo ของเราไปลดสูงสุด 15-50%ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 เมษายนนี้เลยนะคะ แอบบอกกระซิบละกันว่าน้ำตบจบปกติราคา 620 บาท เหลือแค่ 525 บาทเท่านั้นบ้าไปแล้วต้องมีศึกแย่งชิงแน่นอนมินจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ จะไปแย่งชิงให้ได้เลยนะคะ ฟังจบแล้วก็วิ่งไป Eve and Boy นะคะ ไปซื้อสินค้า Hada Labo มาดูแลผิวหน้าช่วงซัมเมอร์กันด้วยนะทุกคนแดดร้อนแรงแบบนี้ไม่ดูแลผิวหน้าไม่ได้นะจ๊ะ ให้ Hada Labo ของเราช่วยดูแลผิวหน้าของคุณกันนะคะ ฝากไว้ช่วงนี้ค่ะ จุ๊บๆเที่ยวให้สนุกนะคะทุกคน